ศุกร์แล้ววันศุกร์แล้ว
ดีใจมากสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะพวก
ะ
ะ
เรา
ผู้หญิง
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 ยกกำลังแจ๋ว
ยกกำลังแจ๋วอย่างที่บอกว่าวันนี้วันศุกร์แล้ว
ต้องเที่ยว
ศุกร์แล้วก็ต้องสุกไปเลยค่ะสุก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 
จ้า แม่มี plan ไปไหนนอกจากแถวชลบุรีแถวเออ
โต้ลมเขาไปเขาใหญ่แล้ว
หนัก ล่าสุด
เขา
ล่าสุด
มันไปเขาใหญ่
ใหญ่ฉันก็เริ่มไปเขาใหญ่แล้ว
หน้าหนาวไง
เขาใหญ่นครนายก
นี่ เอ้ยนครนายกเขาบอกว่าของอร่อยก็เยอะ
อ่ะฮะ จะพาคุณย่าไปกำแพงแสน คุณย่าเชื่อไหมนครปฐมกำแพงแสนตอนนี้คาเฟ่เยอะมากร้านอาหารดีๆ
ป่า ใช่
และอากาศดีมาก
อืม
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ
น่าสนใจทั้งคู่เลย เอ๊ะฉะเชิงเทรา
อ่ายจะไปไหน
คาเฟ่ริมน้ำ
อยากไปหมด
บางปะกงอุ้ยมันน่าไปหมดเลยอ่ะ
ไปกับย่าก่อนไปนครนายกไปกินข้าวก่อนร้านอาหารไทยพื้นบ้านอยู่ที่นครนายกเขาบอกอร่อยมากร้าน
ชื่อร้านบอกคุณย่า
มันเคี่ยว
อุ้ย
ร้านมันเคี่ยว
มันปลอม
เป็นร้านอาหารไทยพื้นบ้านรสชาติจัดจ้านค่ะ วัตถุดิบเราเน้นใช้วัตถุดิบของพื้นที่ อาทิเนื้อสัตว์ปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นชาวบ้านหามาแล้วก็มาส่งให้ทางร้านค่ะแล้วก็จะเป็นผักออร์แกนิกที่เราปลูกเองจากสวนเครื่องแกงที่ทางร้านทำเอง signature ของเราจะเป็นปลาช่อนมันเคี่ยวค่ะ
เป็นคาเฟ่และร้านอาหารครบจบในที่เดียวเลยค่ะร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องอาหารไทยพื้นบ้านเรียกได้ว่ารสจัดจ้านในย่านนครนายกเลยพริกแกงทุกชนิดเขาทำเองหมดเลยเน้นใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น
เนี่ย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 
ปลาช่อน
ดูแม่ครัวก็รู้แล้วว่าโอ้โหต้องเด็ดขนาดไหนอ่า
ต้องเด็ดแค่ไหนอะโอ้
เป็นแม่บ้านใช้ผักสดออร์แกนิกปลูกเองด้วยนะคะเมนูแนะนำคือปลาช่อนมันเคี่ยวจากคล้ายๆปลาช่อนลุยสวนแหละแต่ว่าใช้ปลาช่อนนามาทอดแล้วก็ราดด้วยเครื่องยำสมุนไพรรสจะจัดจ้านถึงเครื่องต้มยำไก่ใบมะดัน
ย
โอ้
อุ้ยมันจะเปรี้ยวไง
โอ้ยอยากลองอยากลอง
ผัดชาปลาคังใช้ปลาคังธรรมชาติ
อันนี้อร่อย
คลุกกับเครื่องแกงและก็นำไปทอดกรอบ
อันนี้อร่อย
ยำผักกูดทอดกรอบข้าวยำสลัดผักเขาใช้ผักออร์แกนิกปลูกเองจากสวนด้วยหรือสายส้มตำอันนี้ตำหลวงพระบางก็น่ากินนอกจากนี้ยังมีพวกเครื่องดื่มและก็เบเกอรี่ด้วยร้านอยู่ถนนนครนายกสาริกาทางไปเขื่อนขุนด่านปราการชลอำเภอเมืองนครนายกนะคะเปิดทุกวัน
นี่ไง อ่า
เก้าโมงเช้าถึง ห้าทุ่มกลางคืนเขามีดนตรีสดด้วย
อุ้ยอยากไป
ค่ะ
เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งฉะเชิงเทราดีกว่า
อ่ะ
ไหว้พระได้
ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปที่คาเฟ่ที่นี่บอกเลยอาหารเขาคือ สิบ สิบ แบบไม่หักเลยนะคะ
อืม
นั่นก็คือ Pass Table Cafe ค่ะ
อยากเปิดร้านกาแฟน่ารักน่ารักให้คนที่แวะมาเที่ยวเมืองฉะเชิงเทราอย่างเงี้ย ได้มามีที่นั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะริมแม่น้ำอะค่ะพาสเทลก็คือตำนานเรื่องเล่าในอดีต อยากให้ทุกคนประทับใจไงคะเวลาเราเห็นพื้นที่สีเขียวเนี่ยก็จะมีความสุข อย่างน้อยก็อยู่ริมแม่น้ำอยู่แล้ว พอมีต้นไม้ใบหญ้าอีกอย่างเงี้ยมันก็จะแบบสดชื่น
มาที่เน็ตไอดอลเราไปนั่งชิงช้า
โลชิงช้า
เออ
โลชิงช้านี่
อย่าได้เซลงไปเลยนะ <laughs> ริมน้
แล้วก็คือติดน้ำด้วยนะแม่นะ
พื้นที่ดีมาก
เป็นแลนด์มาร์คเลยค่ะของที่ที่นี่เลยคือใครที่มาถึงต้องโลชิงช้ายักษ์แบบเมื่อกี้
ำโอ้โหถ่ายรูปอย่างนี้
แล้วก็มุมถ่ายรูปต่างๆเพราะฉะนั้นสายคอนเทนต์เนี่ยจะได้รูปสวยๆแบบนี้เลยเอาไว้ลงโซเชียลที่นี่มีทั้งเมนูคาวเมนูหวานนะคะอย่างที่คนเห็นอยู่นี่คือสปาเกตตี้มีทั้งคาโบนาร่าแล้วก็ซอสไก่ขี้เมาหมูมีครบจบที่ตรงนี้
สวยเวอร์ อือฮึ
ส่วนอันนี้เป็นขนมปังอบชีสหน้าผักขมอบชีส
อืม
เด็กชอบเวอร์
หน้าไส้กรอกชีส
เออ
หน้าปูอัดชีสและอันนี้หน้าข้าวโพดชีส
เอาใจเด็กมากเลย
เด็กชอบมาก
ค่ะ ถูกต้องเครื่องดื่มก็นี่เลยค่ะ
มัทฉะเหรอ
ชาเขียว
ถูกต้อง
โอ้แม่ดูเข้มข้น
อูจิมัทฉะรสชาติกลมกล่อมแบบนี้วัตถุดิบนำเข้าจากญี่ปุ่นแล้วก็มีอเมริกาโน่น้ำตาลสด
นี่ไง
จะใส่เนื้อลูกตาลอ่อนลงไปด้วย
เอออันนี้น่าลอง
อุ้ย
อ่า
ลูกตาลลอยแก้ว
ไปมะ
หอมหวานเย็นชื่นใจแบบธรรมชาติพาสเท
อืม
เทลส์
ล อย่าไปวันพฤหัสเพราะว่าเขาหยุด
อ๋อหยุดพฤหัส
อ่าใช่ค่ะแต่ร้านเขาจะเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงจนถึงหกโมงเย็นนะคะก็ปักชื่อร้านไปเลยพาสเทลคาเฟ่ฉะเชิงเทรา
เออชอบความแต่งสวนดี
บางปะกงมาก
อยู่ในคาเฟ่มีทุกหย่อมย่
เยอะ
ทุกหย่อม
า
เยอะจริงเยอะจริง
ย่า โดยเฉพาะนครปฐมตอนนี้คาเฟ่สวยๆที่พักเยอะมากกำแพงแสนเขามีอีกหนึ่งร้านนายคอฟฟี่ร้านนี้เขาบอกว่าเลิศเหมาะกับพวกเราไปเช็คอินค่ะ
คอนเซปต์ของร้านนะครับในการตกแต่งร้านนะครับเราใช้วัสดุ ไม้เป็นไม้เก่าที่อยู่ตามบ้านของชาวบ้านแถวนี้ครับมาตกแต่งร้านกาแฟที่ร้านก็จะมีทั้งกาแฟที่นำเข้ามาด้วยครับแล้วก็เป็นกาแฟไทยด้วยนะเมนูขายดีของร้านก็จะเป็น coconut coffee ครับแล้วก็เป็นเมนูลิ้นจี่เอสโทนิก
นายคอฟฟี่ค่ะอยู่หลังมอเกษตรกำแพงแสนเลยเธอ
อ่า
ร้านสวยมากตกแต่งโดยการใช้สไตล์แบบไม้เก่าโทนอบอุ่นนะคะมีสองชั้นกาแฟเครื่องดื่มต่างๆนะคะ signature คือ coconut coffee ใช้เมล็ดกาแฟคุณภาพและมะพร้าวที่เป็นมะพร้าวจากอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครลิ้นจี่เอสเพรสโซ่โทนิกค่ะใครที่ชอบความเปรี้ยวนิดๆของลิ้นจี่และความหวานนิดๆนะคะรวมไปถึงความหอมของกาแฟก็แนะนำซาลาเปาทอดขายคู่กับกาแฟแล้วเป็นลูกเล็กๆน่ารักน่ารักไส้หมูแดงไส้ครีมต่างๆน่ากินเวอร์ยังมีเบเกอรี่อื่นๆด้วยค่ะเขาเรียกว่าขนมแปงซุยค่ะขนมสัญชาติฝรั่งเศสข้างในนุ่มชุ่มเนยสอดไส้สี่รสเลือกเลยดาร์กช็อกโกแลตมัทฉะถั่วแดงผักโขมอบชีสหรือจะเป็นสตรอเบอรี่คัสตาร์ดร้านเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งหยุดทุกวันจันทร์ค่ะพิกัดนายคอฟฟี่หลังมอเกษตรกำแพงแสนเด้อ
เนี่ยชวนคุณย่าคุณย่าว้าย หายไปไหนคะ
ไปกินแปงซุยส์แปงซุย่
ไม
ไปทำไม
จะไปกินอะไรล่ะวันใกล้วันที่สิบห้า สิบหกอ่ะ
ไปลุ้น
เขาไปลุ้น
เขาไปมู
เขาเป็นนักเสี่ยงอยู่ละ
เสี่ยงโชค
ล่าสุดไม่รู้เสี่ยงอะไรยังไงไปสอนอพระพาชัย
คุณพระ ทำไมคะไปลำแก้บนหรือว่า
ไม่น่าใช่ เดี๋ยวเขาจะพาเราไปมู
อะไร
เขาจะพาเราไปมู
งงมากคุณผู้ชม คือย่าทำไมมีอะไรแล้วทำไมถึงไม่คุยกันดีๆ ให้บูมมาหน้าโรงพักบูมก็ไม่รู้เลยว่าจับข้อหาหน้าตาดีเกินไปหรือเปล่า
อ่าพร้อมแล้ว
ย่ามีอะไรย่าคุยกันหน้าโรงพักตรงนี้
วันนี้ต้องรู้เรื่องวันนี้รู้เรื่องเลยเนี่ยสารวัตรรออยู่ข้างบนแล้ว
ไปเคลียร์กับสารวัตร
ไปเคลียร์เลยไปกับสารวัตรเลยเดี๋ยวเจอสารวัตรเปิ้ลเลย
งงมากแทนที่จะคุยกันดีๆ
นั่นแหละไม่ได้ไม่ได้เราต้องขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นโรงพักนี่แหละ
ให้เขาจับบูมไปเลยดีกว่าถ้าให้บูมเดินขึ้นบันไดมาเนี่ยถึงสี่ชั้นเนี่ยแล้วพามาดาดฟ้าอะไรเนี่ยงงไปหมด
อุ้ยสารวัตรเปิ้ลนี่นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะค่ะ
เล่าก่อนเลย
เล่า
ทำไมเราต้องขึ้นมาชั้นบนของสนพระพาชัยเขาเข้าใจผิดไปหมดแล้วคิดว่าจะแจ้งจับเขาเนี่ย
สถานีตำรวจพระพาชัยหนึ่งนะคะเรามีพ่อปู่ยี่หอกงค่ะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราชาวที่นี่ค่ะโดยความสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านก็คือว่าท่านจะเมตตาประทานพรในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภเพราะฉะนั้นและการที่จะนำท่านขึ้นมาบนชั้นสี่เนี่ยก็คือว่าพวกเราอะสำนึกในเจ้าที่ของบ้านเก่าคือสถานที่ตรงนี้นะคะเป็นบ้านเก่าของพ่อปู่ที่เคยอยู่รัชกาลที่หกก็เลยเมตตาประทานให้ท่านค่ะเป็นพระยาอนุวัตรราชนิยมรองหัวหมื่นกรมมหาดเล็กค่ะด้วยความที่ท่านน่ะเคยอยู่ในช่วงของยุคหวยกอขอ เพราะฉะนั้นทั้งทั้งคนไทยหรือคนจีน
ก็ก็จะมาไหว้กันที่นี่
ถูกต้องค่ะท่านเป็นผู้เริ่มก่อตั้งค่ะแล้วเมื่อเราสร้างสอนอพระพาชัยขึ้นมาเราก็เลยสร้างศาลพ่อปู่ไว้เป็นที่ระลึกค่ะ เราก็จะมีชุดที่เอาไว้ไหว้พ่อปู่
อันนี้อุปกรณ์การไหว้ก็จะมีธูปเทียนใช่ไหมคะมีดอกไม้มีน้ำมันมีเอ่อ
หมากพลู
มีชามีกาแฟ
ค่ะ
แล้วเราก็ไปไหว้เลย ปู่ยี่ก่อหง
ลูกชื่อปุญญวีสุปุญญเส
วันนี้มานมัสการกราบไหว้บูชาชากาแฟบุหรี่
บุหรี่หมากพลูธูปเทียนพวงมาลัยน้ำมันขอให้ปู่รับไว้เป็นที่สักการะด้วยเถิดสาธุ
ขอให้ลูกชีวิตลูกสว่างไสว
ชีวิตลูกสว่างสว่างแสงเทียนแสงไฟ
แสงเทียนแสงไฟ ไปที่ไหนมีแต่คนรักใคร่เมตตาขอให้แสงสว่างนำแต่สิ่งดีๆ
ไปไหนมีแต่คนรักใคร่เมตตา ขอให้สว่างนำแต่สิ่งดีๆให้ลูกด้วยเถิด
นี่ย่าเดี๋ยวเราต้องไปเดินกองทัพต้องเดินด้วยท้องวันนี้ขอขอบคุณสารวัตรด้วย
ขอบคุณ
เดี๋ยว
นะคะให้
ค่ะยินดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
โชคให้ลาภแล้ว
ค่ะยินดีค่ะ
นี่ไง เดี๋ยวรอลุ้น
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปกินข้าวกัน
ใช่แล้วเดี๋ยวเรา
ค่ะ
ขอบคุณนะคะสารวัตรขอบคุณ
มาบอก
ยินดี
นะ
นะคะ
มากค่ะ
คะ
แต่วันนี้จะพามากินต่อค่ะร้านนี้เล่าซ่งเฮงอาหารเขาอร่อยมากย่า
จริงเหรอ
เดี๋ยวกินอันนี้ก็อิ่ม
เรากินไปซะเยอะแล้ว
ความเก่าแก่ความเก่าความอร่อยคือสุดยอดค่ะปะ
สับไก่ตลอดเวลา อร่อยม
อุ๊ยสวัสดี
อร่อยค่ะ
ากสวัสดี
ค่ะคุณคิม
สวัสดี
ค่ะคุณคิม
คุณคิมคือทายาทรุ่นที่สามของร้านนี้
ค่ะ
คุณจะบอกว่าร้านเนี้ยถ้ารวมสิริรวมการเปิดมาแล้วน่าจะเป็นร้อยปี
เกือบครับ
เฮ้ยเกือบร้อย
เกือบร้อยปี
สิบ
ปี
เมนูเด็ดร้านนี้ที่เวลาทุกคนต้องมาต้องสั่งละอะไรคะ
หลักๆคืออะไรคะ
เอ่อจะเป็นสุกี้แห้ง
อร่อยมากตั้งแต่กินสุกี้มานะยังไม่เคยกินสุกี้ไหนรสชาติแบบเนี้ย
โอ้ คือจริงอะมองด้วยสีอะของของอาหารตรงเนี้ยอย่างเงี้ยเหมือนคั่วกระทะอย่างเงี้ยก็หอม
อร่อยมาก
สูตรสูตรเด็ดเดี๋ยวตั้งแต่อันนี้
น้ำปรุงสูตรพิเศษคือแบบ
พี่อะได้กลิ่นเต้าหู้ยี้พี่อะเป็นคนชอบกินสุกี้ที่มันเป็นแบบว่าเต้าหู้ยี้อะแบบโอ้โหแล้วก็เปิดร้านตั้งแต่แปดโมงเป็นต้นไป
ใช่ค่ะใช่
โอ้โห
คือ มันไม่เหมือนที่ไหนเลยอะ
จ้ะ
สุกี้น้ำคืออร่อยมากน้ำเขาแบบเข้มข้นมากอะรสชาติคือแบบอร่อยแบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้ม
อร่อย โอ้โห นี่คือสูตรไม่เปลี่ยนเลยแล้วข้าวมันไก่ก็ขึ้นชื่ออย่างหนึ่งคุณคิมของเราคือเด็ดตรงไหนไก่ของเราใช่ไหม
ข้าวเตาถ่านค่ะ
ข้าว
ข้าวเตา
ข้าวหุงเตา
หุงเตาถ่าน
ถ่าน
ถ่าน
จริง ถ้าคุณบูมหุงเองก็ไม่ได้กินอ่ะเตาถ่านอ่ะไม่ง่ายนะแล้วนี่หุงเป็นข้าวมันไก่ด้วยนะ
ใช่
โอ้โหเป็นไง
ข้าวมันจะเรียงเม็ดอะ
เออตอนนี้เขามีเรียงเรียงในท้องด้วยนะ
คือข้าว อันนี้คือเรียกว่าหมูน้ำมันหอยจะออกแบบหวานนิดหน่อย
หมูอ๋อหมูน้ำมันหอยเหรอคะ ถ้าหมูนุ่มคือเป็นไง คือตื่นอ่ะหลับหลับอยู่นางตื่นข้าวผัดอเมริกันที่คนอเมริกันมากินแล้วรู้สึก
ส่วนใหญ่จะใส่ข้าวโพดใส่อะไรอย่างเงี้ยแต่หนูรู้สึก
อ๋อใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
ว่าจะเป็นข้าวผัดอเมริกันสไตล์โบราณ
รสชาติของข้าวอ่ะ
ซอส
อเมริกันไหม
คือมันอเมริกันไทยเป็นลูกครึ่งอ่ะ
มันไม่ใช่เปรี้ยวโดดของซอสแล้ว
ของไทย
ใช่
ถูก
ก็ไม่ได้จืดแบบไทยคือมัน
มันเค็มนัวมันแบบ
เหรอ
มันหวานเค็มนัวทุกอย่างอ่ะคือมันลงตัวแล้วอ่ะ
ใช่แล้วที่มาถึงปุ๊บเนี่ยอันนี้สั่งกลับบ้านเลยเพราะพี่เห็นแบบกะเพราของเขาใส่แบบแน่นๆแล้วหมูของเขาอ่ะเนี่ยเราชอบเขาใส่พริกเป็นแบบอย่างเงี้ย
ผัดร้อนๆคั่วลงไปกับกระทะพอกระทะกำลังร้อนอย่างเงี้ยก็ใส่กะเพราลงไปมันก็เลยยิ่งหอมกะเพรา
เห็นไหม เคล็ดลับของเขาเขาใช้ไฟไฟร้อนไฟแรง
มันเลยยิ่งฉุน เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้ามาตอนแบบเยอะๆแล้วใครสั่งกะเพราเนี่ยคือฉุนทั้งร้านเลย
โอ้โห อ้าวน้องคิมเราบอกพิกัดหน่อยเชื่อว่าหลายๆคนอยากตามพี่ปอกับบูมมาละเราอยู่ตรงไหนจุดเนี้ย
อ่าถ้าสมมติ search ใน Google Maps นะคะคือพิมพ์บ้านเลขที่ห้าสองเก้าได้เลยหรือว่าร้านเหล่าส่งเฮงจะเจอเลยอยู่ใน
ค่ะ ห้าสองเก้า
Google Maps เลย
อ่านว่าเราส่งเฮง
ใช่ค่ะ
นะคะเอาทุกคนมากันเถอะว่าไงเธอสั่งกลับบ้านเปล่าบูม
สั่งค่ะกะเพราสองข้าวมันไก่หนึ่งค่ะย่าไปฝากเอ่อน้องแพรพัดแล้วก็พี่เล็ก
ลูกลูกและสามี
ส่วนของบูมเอาไปฝากพี่นเรศ
มีความกตัญญูกับผู้ขับรถ เราจะนั่งขับขี่ปลอดภัย
ใช่อุ้ยขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากคุณคิม คุณคิม
ร้านนี้ต้องมาทุกคน
มาอันนี้มาเลยคุณมาเหอะ
ดีสิบเต็มสิบ
ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะรอบูมกับย่ากลับมา
คือการขึ้นไปที่นี่ต้องผ่านสอนอ
ถูกต้อง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าไปขอพรแล้วก็จิตใจดีอะไรก็ดีไปหมดถูกต้องเพื่อความสบายใจปิดท้ายช่วงนี้ค่ะเป็นข่าวดีของช่องสามเตรียมตัวรับปฏิทินปีใหม่รับโชคปีหกแปดกับพวกเราได้เลยปีนี้ปฏิทินของเรามาในธีม
ถูกต้องค่ะ สบายใจ
New Energy ค่ะนี่
ใช่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ Moment of Happiness ค่ะ
แม่ดมเลย
มอบสุขให้ทุกโมเมนต์สุดพิเศษนะคะ ที่ Big C ขอเชิญทุกท่านมา Meet and Greet กับนักแสดงช่อง สาม รับปฏิทินปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พร้อมลายเซ็นนะคะ บอกเลยว่าเราแจกฟรีค่ะ มาพร้อมกับลายเซ็นจากเหล่าศิลปินมีทั้งเจมส์จีรายุ เบลล่าลานี พี่ไมกี้ พี่ยดา พี่กองทัพพิก พี่มิ้นนะคะ บอกเลยว่ายังมีนักแสดงอีกหลากหลายคนมาร่วมด้วย เรียกได้ว่ากระทบไหล่เหล่าซูเปอร์สตาร์จากช่อง สาม แบบใกล้ชิดสุดๆเลยค่ะ ใครที่อยากได้ปฏิทินฟรีพร้อมลายเซ็นนะคะ ไปเจอกันได้ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ Big C Place รัชดา และวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ Big C Extra บางใหญ่ เวลา สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ
งานนี้พิเศษเลยค่ะนอกจากจะรับปฏิทินฟรีแล้วนะยังได้ลายเซ็นของศิลปินแบบบนปฏิทินกันอีกด้วยเซ็นกันสดๆเลยไปกระทบไหล่ได้เลยแอบกระซิบนะคุณผู้ชมต้องรีบไปเพราะอะไรปฏิทินมีจำนวนจำกัดค่ะมาก่อนได้ก่อนกิจกรรมดีๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดนะคะที่สำคัญต้องขอขอบคุณด้วยค่ะ Big C ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการแจกปฏิทินแล้วก็ไปพบปะแฟนๆของนักแสดงช่องสามด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ เอาเบรกก่อนดีกว่า ตามย่ากลับมาหน่อย
พักสักครู่คุณย่าจะกลับมาหรือไม่ช่วงหน้าลุ้นกัน